สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับยายเจกในช่องหยิบมาฝากจากยายเจกจ้า มื้อนี้ยายเจกสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ด ขนมจีนนะคะ ขนมจีนกะทิน้ำยาตีนไก่ใส่เลือดด้วย เอามาแจกพี่แจกน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องค่ะ ฉลองฉลอง
เชียบแล้วตกใจเลย
เลี้ยงกันนี่
เออนี่
อันนี้
อันนี้เลี้ยงบ้าน เป็ดออกใหม่
ยายหมอนกำลังซอยผักกาดผักกะหล่ำ แม่ป้ากำลังปอกกระชาย ยายจอยสิซอยบักถั่ว สวัสดีค่ะ พี่น้อง <laughs> คือเสียงดังแท้สิวะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ มื้อนี้ยายเจกสิพา เฮ็ดข้าวปุ้น เฮ็ดข้าวปุ้น แจกพี่น้องฉลอง พันซับค่ะพี่น้องฉลองซะหน่อยฉลองซะหน่อยฉลองซะหน่อยอันนี้ยายเจกต้มกระชายหอมแดงกระเทียมบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ ต้มให้มันเดือดเดือด เปื่อยๆ เสร็จแล้วเราจะเอาตักออกมาปั่น เดี๋ยวจะมาเบิ่งค่ะ มันเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง ตักออกไปปั่นค่ะ อันน้ำนี่ยายเจกก็สิเอาตีนไก่มาต้มพี่น้อง ยายเจกเอาอันนี้ไปปั่นเขาก็ไปปั่นกับน้ำก็ได้พี่น้องปกติเขาเอาอันนี้แล้วไปปั่น แต่ว่าเขาสิเอาน้ำนี่ต้มตีนไก่ต่อเขาก็เลยสิไป เอาน้ำเปล่าปั่นนะพี่น้องเนาะ ลาไปเอาขาไก่มาใส่ที่ลูก ล้างแล้วเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ค่อยๆเท ค่อยๆเทลงมาเดี๋ยวมันจะกระเด็น บ่
โฟกัสที่ตีน
ค่ะ ต้มตีนไก่ต่อเลย ต้มแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆบ่ต้องหลอกลวง ต้มตุ๋นซื่อๆบ่ต้องหลอกลวง
ต้มแล้วก็ตุ๋น
ต้มตุ๋นเฉยๆไม่ต้องหลอกลวง แต่มันกระเด็นเนาะ โอ้ยแต่ขาไก่ก็เต็มหม้อแล้ว แต่ขาไก่ก็เต็มหม้อแล้ว อ่ะปิดฝาไว้ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนมันเปื่อย พอน้ำเดือดเฮาก็เอาปลาลงเด้อพี่น้องเด้อ ลงแล้วก็รอให้มันสุก น้ำเนี่ยต้มน้ำเปล่ากับไอ้ ตะไคร้ซื่อค่ะดับกลิ่นเดี๋ยวเฮาสิมาแกะเอาแต่เนื้อมันมาเฮ็ดน้ำยาค่ะพี่น้อง ค่ะกระชาย บักพริกหอมแดงกระเทียมที่เฮาต้มเมื่อกี้นะคะเฮามาปั่นให้ละเอียดเลยค่ะอันนี้ยายเจ๊กปั่นใส่น้ำเปล่านะคะ บ่ใส่น้ำก็ปั่นบ่ได้เนาะ
ตู้จะพอกินกระดม แพ้ยา กินแล้วพอกินเหล้าก็เศร้า แพ้ยาภาษายังบ่นี้เจ้าไอ้เนื้อโฆษณาโอ้บ้านไทยเจ้าเตือนเบิ่ง
กินเหล้าบ่เคยหยุดจักเทื่อ กูว่าเจะของเป็นโรคจั่งซี้เราก็เซาเหล้าก่อนติ
ใส่เบาหวานค่ะ
เดี๋ยวเฮาแกะปลาแล้วเฮาเอาเนื้อปลามาปั่นใส่อีกพี่น้อง
หลังจะค่อยลดลงคนกินเหล้า
ว่ากินเหล้า
ว่าไง
มาแต่ทางบึงมะลู่บ่
โอ้มวยนะตีโตมวยนะมวยไอ้ยิงเนี่ย
เออมวย
ก็นางละตอนเจอละเฮ้ย
ต้มปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาเอาเนื้อปลาไปแกะกัน
ง่าย
อ่ะ
เฮ้ยใส่ง่าย
แม่นดอก ลูกมือสิแล
พอ
เปิดทะเลลาว
เออมันมีเอามาแต่ใส่
เฉากล้วย
ปลาลิ้นนะมาจะปุ่น
อิหยังเฉาก๊วยยังสิเหม็นคือปลาแดก
เนาะ
บอ
โอ้ไปหมู่เจ้า
บอเฮาดมเบิ่งแล้ว
ก็
เฉากล้วย
เมื่อนั้นไปเก็บ
ตีนไก่ก็เปื่อยได้ที่แล้ว
เมื่อนั้นไปเก็บปุ่นนะ
เดี๋ยวเฮาสิมาคั่วกะทิ ค่ะพี่น้อง เนื้อปลากะแกะแล้ว
รหัสหมายเลขบัญชี
อันนี้
มันก็บ่ดีนะเอาแต่กดเอาของมัน
น้ำสมุนไพรน้ำ
เอาของเจ้าละนำอีก
เครื่องแกงที่เฮาปั่นไว้
ยาลายเอาแต่ ยาลาย
พริกหอมแดงกระเทียมกระชาย
ตัวคุณบ่ยาบ่ลาย
เมื่อบ้านเมื่อวาน
แล้วก็เอาไปปั่นค่ะพี่น้อง
เมื่อวานเนาะ โอ้ยไอ้
เดี๋ยวนู่นน่ะพวกพี่เอง
ลืมพักไอ้พ่ออ้อให้นอเจ็บ
ขายบ่ว้า
เออ
วตัดไปกับพ่อ
แต่ยกเป็นบ่กินเท่านั้นล่ะ
หัวกะทิ พริกแกงใส่ลงไปพร้อมกันโลด
โอ้ยยังโกง
เดี๋ยวเฮามาเคี่ยวให้มันแตกมัน
นอเจ็บ
เออ
บ่กินแต่
อีหยัง
เฮา
เอา
โอ้ยสเล
โอ้เจ๊
ใครเขาบ่
ข่อยบ่เปิดกล้องหมู่เจ้าก็บ่ฮ้องกันดอก
ผ่านมาไปลุงเสือ มือนานบ้าไปไปมือนาน
เสียบมันกำลังปงแต่มันจองไปเห็นมันสิเย็นได้
บ่มันสิแต่ง
บ่
ปาด
แต่งหยังนะ
ให้มันบักพร้าวมันงวด เคี่ยวแตกมัน มันยังบ่ทันงวดอยู่ มา ค่อยๆงับลูก จับนะจับนะ
อืม
อุ้ยดีสิ
เอาสอนบ่
เทมา
กดแล้วบ่
เนื้อปลาเด้อพี่น้องเนื้อปลาเทเบาๆนะลูกเทต่ำๆเทต่ำๆมันกระเด็น เนื้อปลาที่เฮาบดนั่นแหละ เทบด อย่างนั้นเลยลูก ในหม้ออีก
หมอนี่
ผัดเครื่องแกงเฮานี่หอมแล้วใช่เอามาลูกเครื่องแกงเฮาผัดไปจนมันหอมแล้วเฮาก็เอาเนื้อปลาที่เฮา บดไว้นะเทลงไป เทเลยลูก ระวังด้วยนะ ระวังน้ำดือโอเค รู้สึกว่าเนื้อปลาบดเฮาสิเหลืออีกหม้อนึงลูก
หมอนี่
ใช่ไปบดมาอีกตักใส่เครื่องบดเลยเดี๋ยวเอามาเท
เอาน้ำกะทิใส่ ล่าง
ค่ะเนื้อปลา กระชายหอมแดง กระเทียมที่เฮาบดละเอียดอันเฮาบดละเอียดละเอียดเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับปลาเนี่ยเฮาบดก็เพราะมันฟูๆน้ำเฮาก็สิเข้มข้น เดี๋ยวรอเดือดกันเด้อพี่น้องจังมาเบิ่ง
เลาะก็ยากเลาะให้มวน
มาพี่น้องมาปรุงมาปรุง
สิอุ้มลูกอุ้มหลานก็ยากคนอนามัย
ผงชูรสนี่ใส่ไปเลย ประมาณ2 ทัพพี ยายเจ๊ก บอกหม้อเบอร์เท่าใดบุ50 60กับบ่จัก มันไม่เยอะเกินไปหรอกค่ะพี่น้อง รสดี2 ทัพพีคือกันนั่นแหละ อันยายเจ๊กลืมบอกพี่น้องไปว่ายายเจ๊กใส่กะปิ ยายเจ๊กใส่กะปิไปแล้ว1 ทัพพีนะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้ายายเจ๊กก็ใส่ไปแล้ว ประมาณ 2-3 ทัพพีพุ่นละเป็นน้ำปลาร้าต้ม ใส่ไปเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องไปสนใจว่าใส่หลายใส่หน่อยบ่แซ่บปรุง ขาดหยังใส่เข้าไปค่ะ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะ ปิดฝาไว้ก่อนให้มันเดือดก่อนจักหน่อย เดือดปุดปุดปุดค่ะพี่น้อง
หอมแต่ปลานิ่น
อันนี้เจ๊กสิบ่ รอแล้วเด้อยายเจ๊กก็สิเอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่ปรุงก็ปรุงแล้วแต่ว่าเฮาเดี๋ยวเฮามาซิมที่หลังอีกค่ะพี่น้อง ยายเจ๊กสิเอาหางกะทิใส่ หางกะทิที่คั่นไว้ ใส่ไปให้เบิดโลด บัดนี้ยายเจ๊กก็สิมีต้ม ต้มตีนไก่ ที่ยายเจ๊กต้มไว้ยายเจ๊กก็สิใส่ลงไปเลยบัดนี้เฮาก็สิต้มให้มันเดือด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  ค่ะ เฮายังมีเลือดอย่าลืมว่าเฮายังมีเลือดนะคะพี่น้อง อันนี้ยายเจ๊กก็สิต้มให้มันเดือดเดือดบัดนี้ก็จังมาซิม ขาดหยังก็ใส่ไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายคือซิม แซ่บบ่แซ่บก็ปรุงให้มันแซ่บแล้วก็จบในขั้นตอนนี้นะคะพี่น้อง สุดท้ายเฮาก็ใส่ใบมะกรูดเท่านั้นค่ะ มีลูกโดดกระโดดไป ลูกโดดมื้อนี้พริกอ่อน <laughs> ยายหวานเอามาฝาก ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งอีกพี่น้องให้มันเดือดให้มันสุกซะก่อน
โอเค
พี่น้องขั้นตอนสุดท้ายโอ้ยคือมีน้ำ
น้ำ
เดี๋ยวปิดก่อน มาพี่น้องมาใส่เลือดอ่ะหนูมาถือหน่อยลูก ถือนะช่วยกันนะ ใส่เลือดเด้อบัดนี้เด้อ สิเทมันก็มีน้ำ เป็นจังไดล่ะคะพี่น้อง เปิด อ่ะ ให้มันเดือดอีกเท่านึงพี่น้องเป็นอันเสร็จนะคะถ้ามันเดือด โอ้ยลืมพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันเนาะ <laughs> รอเดือดรอเดือด ครบแล้วบ่ยายหวาน40ชุด
ครบแล้ว
ครบแล้วเนาะ
จัดส่งแล้ว
จัดส่งไปแล้วเป็นบางส่วน มันก็เหลือนี่เดี๋ยวเราสิจัดชุดแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ มีผักมีขนมจีนนี่1 กิโลแล้วก็มีน้ำยา ยายเจกแจกมื้อนี้ยายเจก ฉลองนะคะฉลอง YouTube ของยายเจกนะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเจ๊กในเด้อ ขอบคุณไปเบิดสุหม่องสุบอนขอบคุณทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งใดก็แล้วแต่นะคะ ที่มากดถึกใจให้ยายเจ๊กแล้วมากดติดตามให้ยายเจ๊กขอบคุณไปเบิดสุบองสุบอนค่ะพี่น้องคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนพอกันใหม่ในคลิปหน้ายายหวานสวัสดีค่ะ โอเคค่ะยายเจ๊กอะสวัสดีค่ะเบิ่งหมอแน่พี่น้อง